เมนูประจำบ้านเมนูประจำตระกูลเอื้อยเฮ็ดกินได้เฮ็ดกินดีเฮ็ดกินเท่าใดนี่จุกๆเลยข้าวมันไก่มื้อนี้ก็อีกละฟ้าวไปซื้อของยามมื้อเช้าได้ไก่มาโตเคิงที่แรกก็งงๆร้านเพิ่นผ่าเคิงมาแบบนี้เลยเด้เอื้อยก็เลยได้มาแค่นี้เอามาใส่เกลือกับน้ำส้มสายชูแล้วก็ล้างให้สะอาดทั้งตับทั้งอันไก่ทั้งหนังไก่เพิ่นนี่แหละจ้าล้างให้สะอาดแล้วก็พักสะเด็ดน้ำไว้เฮาก็ไปต้มน้ำชุบน้ำซุปก็สิมีใบเตยมัดหนึ่งรากผักชีขิงกระเทียมบุบผงปรุงรสน้ำตาลแล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวแล้วก็เกลือจ้าเอื้อยก็สิต้มจนว่าเพิ่นฟดบัวๆจั่งซี้จ้าแล้วก็ปรับลงเป็นไฟอ่อนๆแล้วก็หิ้วต้องต้อนไก่เฮานี่ลงไปต้มจ้าต้มน้ำไฟอ่อนๆเนาะแล้วก็พวกหนังกอกหนังไก่เอื้อยก็สิใส่ลงไปนำเทื่อเดียวกันเลยจ้าเพื่อให้น้ำมันเพิ่นออกต้มไปบัดนี้ตั้งเวลาหนึ่งชั่วโมงจ้าโอ้ซาร่าเธอก็ต้มโดนแท้มันสิบ่เปื่อยบ่เอาต้มไฟอ่อนๆนึงก็ย้านมันบ่สุกเนาะเพื่อความชัวร์จอดระหว่างรอหนึ่งชั่วโมงนี้เฮาก็มาสับกระเทียมสับขิงสับพริกไว้กะว่าต้มไก่หนึ่งชั่วโมงนี่ให้แล้วเบิดซุแนวพร้อมสวบเลยล่ะประมาณสามสิบนาทีเฮาต้มน้ำซุปไปน้ำมันเพิ่นก็สิออกมาแบบนี้เอื้อยก็สิตักน้ำซุปส่วนน้ำมันลอยๆนี่มาหุงข้าวจ้าเอาน้ำซุปใส่ข้าวนี่ส่ำเฮาหุงปกตินั่นล่ะแล้วก็เอาไปหุงจ้าแล้วก็ใส่ฟักแฟงบักโตนนี่ลงไปตุ๋นต่อแล้วก็มาเฮ็ดน้ำจิ้มบัดนี้เอื้อยสิใช้วิธีตำเอาเด้อใส่กระเทียมขิงบักพริกซาร่าปั่นได้บ่ได้คือกันจอดไผอยากปั่นแบบละเอียดก็ได้คือกันแต่เอื้อยมักแบบนี้มันสิมี texture แบบความกากใยอยู่น่ะนะตำแล้วก็ใส่เต้าเจี้ยวน้ำส้มสายชูซีอิ๊วดำแล้วก็น้ำตาลจ้าแล้วแล้วก็เอาสากนี้มาเน็กๆให้เพิ่นเข้ากันให้เพิ่นแบบว่ามีความเต้าเจี้ยวแหลกนะแล้วก็ตักขึ้นมาใส่ชามใส่น้ำซุปลงไปเอื้อยๆมันสิบ่บูดบ่ใส่น้ำซุปนั่นบูดละเนาะถ้าเอาไว้โดนใส่ผงนัวแล้วก็บักพริกกระเทียมสับขิงซอยตามใจมักเด้อขั้นตอนนี้ถ้าผู้ใดสิกินแบบข้ามคืนแนะนำให้ใส่เป็นน้ำร้อนดีกว่าจ้ะถ้าใส่น้ำซุปนี่อาจสิต้องกินให้เบิดในมื้อน่ะนะครบหนึ่งชั่วโมงแล้วไก่เฮาสุกเฮาก็เอามาซอกน้ำเย็นกาซุอย่างนั่นแหละจ้ะเทิงหนังกอกหนังไก่แล้วนำในส่วนของตับเอื้อยสิแยกน้ำซุปออกมาต้มแยกเด้อเพราะถ้าต้มในน้ำซุปกินนี่น้ำซุปมันสิขุ่นจ้ะบัดยามเฮาเอาไปซดก็สิบ่แซ่บบ่หอมครบเวลาหนึ่งชั่วโมงนี่ข้าวก็ดีดไก่ก็สุกก็ได้เวลาที่เฮาสิตักออกมาเพื่อทำการสลับแล้วสับนั่นล่ะทุกคนเอื้อยขอโทษที่เอื้อยเว้าไปทั่วทีปเฮาก็มาเลาะส่วนเอิกส่วนสะโพกแล้วก็สับเอื้อยนี่มักส่วนสะโพกเด้เพราะว่ามันนุ่มชุ่มฉ่ำแหมแต่ว่าส่วนเอิกนี่มันแค้นกินส่วนเอิกกับข้าวนี่โอ้ยแฮ่งแค้นคอคักเอื้อยน่ะหนังไก่ต้มนุ่มๆนี่ล่ะของโปรดบ่แปลกที่หุ่นเป็นจั่งซี้ตามติดมาด้วยกึ๋นซอยเป็นตอนตามมาอีกด้วยตับนี่ละเฮ็ดกินเองมันดีจั่งซี้ล่ะจ้ะ มันอยากกินหยังมันก็ได้เลือกมาเฮ็ดกินเองแบบสะใจ มักส่วนใดก็เอาแบบจุกๆไปเลย แม่นแท้ไผครอบครัวใหญ่นี่นะ เฮ็ดไว้นี่กินกันเบิดเฮือนเบิดซาน เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้ว เฮาก็สิทำการพร้อมสวบเด้บัดนี้ ทำการจัดจานจ้า เอื้อยก็บ่กินหลายปานใดดอก กินเทื่อละจานนี่ละ เฮ็ดแนวกินเฮ็ดข้าวมันไก่เฮ็ดอยู่เบิดมื้อ ไปกินแค่จานเดียวมันสิคุ้มบ่ ส่วนตัวเอื้อยมันก็ว่ามันก็คุ้มแล้วเนาะ ถึงสิกินแค่จานเดียวก็ได้ แล้วก็ทำการสวบเข้าไป ปาดโธ่ ไก่จุยซี่ซุ่มซ่ำคัก เฮ็ดเองกินเอง แบบว่าถืกใจเอื้อยคักเด้อ แซ่บ very good.